ก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มจากที่แบบเราขายของโดยการโพสต์อย่างเดียวเนาะทุกวันนี้ก็คือเป็นการปลดล็อกตัวเราเองเนาะจากที่เดิมมันไม่เคยกล้าไลฟ์เลย
ก็มาเรียนครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะได้ทั้งความรู้ด้วยในการขายผลิตภัณฑ์ ขายออนไลน์ ขายยังไงถึงจะได้เข้ากลุ่มลูกค้านะคะ มันก็สามารถทำให้เราขายสินค้าได้เยอะเพิ่มขึ้นนะคะค่ะ ดีมากค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาสัมมนานะคะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราจะขายของสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำขึ้นมามันจะต้องใช้สื่อในเรื่องของการขายออนไลน์ซึ่งคิดว่าการอบรมครั้งนี้มีประโยชน์กับการขายสินค้าโอท็อปมากค่ะ
จากที่ว่าเราไม่เป็นเลยนะคะแล้วก็2วันที่เรามาเรียนเนี่ยเราได้ความรู้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสอนคือเป็นอะไรที่แม่นยำมากแล้วก็นำไปใช้ได้นะคะ จากพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่เป็นเลย
รู้สึกว่าทีมงานทำงานเป็นทีมนะครับช่วยเหลือกันดี อย่างที่สองก็คือรู้สึกดีที่ได้มาเรียนเกี่ยวข้องกับการทำอะไรล่ะโฆษณาที่ผ่านไลฟ์สดผ่าน มือถือซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเลยนะครับเราก็ได้ความรู้ใหม่ครับผม
รู้สึกว่าได้เข้ามาได้ความรู้ในเรื่องการทำขายของออนไลน์โดยเฉพาะกลุ่ม OTOP ของเรานะคะ เราก็สามารถนำความรู้ที่เราได้ในครั้งนี้ไปต่อยอดในการขายของของเรา ซึ่งเดิมมันเราก็ไปขายตามร้านค้าใช่ไหมคะแต่ในยุคนี้การขายร้านค้าค่อนข้างจะรายได้ลดลงเยอะเลย ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยที่ทำให้ผู้ประกอบการ ทุกคนได้มีความรู้ในเรื่องการค้าขายออนไลน์ดีมากเลยค่ะ
ประทับใจก็อันดับหนึ่งก็คืออาจารย์ที่สอนก็คือสอนในหลาย ๆ วิชาที่เราแบบไม่เคยเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราในการขายประทับใจในเพื่อนๆที่แบบได้เห็นว่าเขามีสินค้าอะไรใหม่ๆผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้างที่เรายังไม่เคยเห็นอันเนี้ยก็จะได้เห็นด้วย
การประทับใจรู้สึกจะเป็นการสอนของอาจารย์ที่บอกเราตรงเรื่องที่เราอยากรู้นะคะแล้วก็น้องๆทุกคนเลยที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้
รู้สึกประทับใจในเนื้อหาสาระที่ทางวิทยากรได้นำมาเสนอซึ่งบางอย่างเราไม่รู้ว่าในมือถือของเรามันก็สามารถทำได้ขนาดนี้เหรออย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจตรงนี้ค่ะ
ก็ประทับใจในความใส่ใจของวิทยากรนะคะแล้วก็ให้เราได้ปฏิบัติจริงเต็มที่เลยสอบถามอะไรได้เต็มที่และนอกจากนั้นก็ยังได้รู้จักเพื่อนฝูงอีกมากมายเลย
มีประโยชน์ทุกเรื่องค่ะแต่จะสนใจในเรื่องของ การขายจากที่ว่าการขายแล้วก็สอนในเรื่องของยิงแอดการทำเพจพวกนี้ค่ะเอาไปขายเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
การแต่งภาพซึ่งคิดว่ามันสะดวกแล้วมันก็ทำง่ายการแต่งภาพรู้สึกว่าชอบที่สุดค่ะ
ถ้าชอบมากที่สุดน่าจะเป็นการขายออนไลน์เพราะปกติสินค้าของเราจะขายออนไลน์อยู่แล้วค่ะก็รู้สึกชอบที่ว่าเขาแบบมีเทคนิคใหม่ๆเราไม่เคยทราบในการขายออนไลน์ว่าควรจะทำยังไงควรจะเพิ่มตรงไหนปรับปรุงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆทุกหัวข้อมันเหมือนบางเรื่องเรารู้อยู่แล้วเพียงแต่ได้ลองทำจริงๆทำเลยแล้วก็บางความรู้อ่ะมันเพิ่มจากที่เรารู้
ที่ชอบก็คือจะทำโปสเตอร์เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งที่ทำเนี่ยจะต้องลงตรงไหนตำแหน่งที่จะดึงดูดคน
ไม่เคยไลฟ์
ไม่เคยค่ะ
เคยค่ะ
ไม่เคยไลฟ์เลย
ไม่เคยครับ
ปกติก็จะไลฟ์สดอยู่บ่อยๆก็แบบสนุกสนานแล้วก็ขายของบ้างก็โอเคเลยค่ะ
ครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแต่ก็โอเคค่ะเพราะว่ามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไลฟ์ไปนานปุ๊บก็รู้สึกเข้าปากขึ้น
วันนี้ไลฟ์แล้วก็ได้เห็นแนวทางแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างของเพื่อนๆหลายคนแต่ละคนก็มีจุดดีต่างกันเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรา
ดีนะคะเห็นด้วยแล้วก็อยากแนะนำให้มาเข้าคอร์สของครูดอลลี่อันนี้ดีมากเลยค่ะได้ความรู้ถึงเรามีความรู้อยู่แล้วเราสามารถที่จะต่อยอดเป็นความรู้ได้อีก
ก็อยากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังมีผู้ประกอบการโอท็อปอีกหลายคนเลยที่เขาก็ไม่เคยไลฟ์แล้วก็ยังไม่เคยเข้าอบรมแบบนี้ก็อยากให้เข้ามาร่วมกันเยอะๆ
ถ้าสำหรับคนที่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะคะอยากจะมารู้ช่องทางการขายว่าขายยังไงให้แบบให้ท่านขายได้ดีขึ้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำยังไงให้แบบน่าสนใจขึ้นนะคะอาจารย์จะให้ความรู้เยอะมากเลยในสิ่งที่เราแบบไม่รู้อะไรเงี้ยสามารถเอาไปปรับปรุงแล้วก็ใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราได้มันจะทำให้เราเพิ่มยอดขายในสินค้าเราได้ด้วย
อยากแนะนำให้เข้ามาครับเพราะว่ามันมีประโยชน์สำหรับในการกระจายสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสินค้านะเป็นความรู้ก็ได้ที่จะเผยแพร่ต่อไปนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
เชิญชวนเลยนะคะมาแล้วทุกคนทำได้หมดเลยค่ะเพราะว่าที่มองดูนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายตอนแรกก็ไม่กล้ากันนะคะพอได้ไลฟ์แล้วไม่อยากหยุดเลยค่ะ